สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นางวิภาวี เวียงคำ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ 1 งานการศึกษาตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสกรระดับตำบลเสือเฒ่า สำรวจแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น 2 งานการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง จัดทำประชาคมสำรวจความต้องการด้านอาชีพในพื้นที่ตำบลเสือเฒ่า จัดทำแผนการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 และโมเดลธุรกิจ BMC วิชาการทำพรมเช็ดเท้า วิชาการทำพวงกุญแจจากผ้า 3 งานการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ 1. ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระดับมัธยมศึกษาต้นจำนวน 6 คน ระดับมัธยมศึกษาปลายจำนวน 3 คน 2. กิจกรรมโครงการ สกร เปิดบ้านเพื่อการเรียนรู้ ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 และพิธีมอบวุฒิบัตร นักศึกษาที่จบการศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยได้รับเกียรติจากนายสันติ โอคพนม นายอำเภอเชียงยืน ประธานกล่าวเปิดโครงการ 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พบกลุ่มในวันพุธ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย พบกลุ่มในวันพฤหัสบดี โดยได้รับการนิเทศติดตามจาก นางสิริประภา หลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงยืน 4 งานที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งประกอบด้วย 1. กิจกรรม 5 ส พัฒนาสกรระดับอำเภอเชียงยืนกิจกรรมบริเวณภายในและภายนอกอาคารสำนักงาน 2. เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ โดยเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ ด้วยความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ 3. ปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาการประจำวัน 3. เข้าร่วมประชุมการนำเสนอผลการจัดเก็บจปฐ.ระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายสันติ โอคพนม นายอำเภอเชียงยืน เป็นประธานในโครงการ 4. เข้าร่วมกิจกรรมโครงการขยายผลการอบรมการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการใช้งานระบบบริหารจัดการเอกสารออนไลน์ สารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานณห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงยืน 5. เข้าร่วมประชุมชี้แจงการตอบแบบวัด IIT การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประธานกล่าวเปิดและตอบแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในแบบวัด IIT ประจำปีงบประมาณ 2568 6. พัฒนาปรับปรุงอาคารสกรระดับตำบลเสือเฒ่าบริเวณภายในและภายนอกอาคาร ดิฉันนางวิภาวี เวียงคำ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ขอขอบคุณที่รับฟัง